สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสุขุสุคนมื้อนี้กา ปิ้งนกเนาะนกหยังก็นกกดเนาะ
กด
นกกดพี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
นกกดปู่เพิ่นเอามาฝากเพิ่นบ่ได้เอามาฝากเนาะเพิ่นได้แล้วให้ลูกชายเพิ่นเอามากินนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเราไปใส่หยังเฮ้ย
ใส่ต่างบาน
เราไปใส่ตังบานบ่ ปู่เพิ่นไปใส่ตังบานได้แล้วเพิ่นก็เอามาให้ลูกชายเพิ่นมาเพิ่นก็เอามาให้กินเนาะพี่น้อง
ถึกต่างบานถึกเหี้ยว
นกกดสี ลาบเนาะพี่น้องปิ้ง
กำลังปิ้งอยู่พี่น้องเอ้ามันขนาด
สีเห็นว่าสีแหล่ๆสิหัน มันน้ำมันหยดปุบๆเนาะ
นกยามนี่มันขนาดบ่ว่านกบ่ว่าหนู
มันเบิดยามเนาะยามแบบว่ากำลังเลี้ยวเข้าใหม่ๆสีนะพี่น้อง
มันสุดสวดเลยป้าด
ว้าตัวพี่น้องแนมเบิ่งแล้วคือไก่เลยเนาะ เห็นว่าสีสิกับมันแซ่บขนาดพี่น้อง สิลาบกินเนาะเพราะว่ากินเป็นโตกะเดี๋ยวสิบ่พอกินเนาะพี่น้องกินกับข้าวกินหยังนั่นแหละ ลาบเป็นเมนูอาหารเที่ยงอยู่เที่ยงไร่เที่ยงนาคือเก่านี่แหละ เพิ่นก็เฮาก็มาแต่บ้านเมื่อวานนี่พี่น้องแล้วก็มื้อนี้ก็มาเลยเนาะ ตอนนี้ก็ปิ้งสุกแล้วพี่น้อง นี่เนาะสีมันก็สิเป็นแนวนี้พี่น้องแนวเฮาบ่ได้ใส่หยังใส่แต่ใส่บ่เกลือ ใส่แต่เกลือพี่น้องเพราะว่าตอน ลาบก็ยังสิใส่แนวอื่นเนาะสีธรรมชาติพี่น้องบ่ได้ทาน้ำมูกน้ำมันเนาะ มันสวดสวดหนุกอันนี้พี่น้องเอ้ย ข้าวคั่วเบิดคั่วข้าวคั่วใส่ลาบนกก่อนพี่น้องเอ้ย คั่วใส่ใบหัวสิไคร้มันจังหอมเนาะเวลาไปตำพี่น้อง
ให้ค้านเขาดูมันจะไปก็ไม่ถูก
สิไคร้เฮาคั่วใส่แล้วมันก็สิแห้งกรอบไปตำแล้วมันก็สิหมุนเข้ากันกับข้าวคั่วหอมพี่น้อง ข้าวคั่วแบบว่าบ่ใส่ใบอันนี้มันก็สิบ่หอมคักเนาะ ตอนนี้ บ่าวจอนเพิ่นก็ทำการผักเนาะพี่น้อง
แมงวันกับล้าขนาดพี่น้อง มันหอมบ่
นกกดพี่น้องบ่ฮู้ว่าฝั่งไทยเพิ่นเอิ้นคือกันหรือบ่เนาะ นกกด ตอนนี้ก็ผักแล้วล่ะพี่น้อง ซีนนกเขาก็ประมาณนี้แหละเนาะ ตำพริกก่อนพี่น้อง อันนี้ก็จน2 โมงกว่าแล้วพี่น้องก็บ่ทันได้กินข้าวเที่ยงเนาะ
กินข้าวบ่ายพี่น้องมาเนี่ย โอ้แมงวันกับลาย กะสิ
แมงวันนี่ก็ได้กินอาหารแล้วก็ ตอมวุ่นๆอยู่พี่น้องเอ้ย จักมาแต่ทางใด
เอานกใส่เนาะ นกใส่ตำให้มันนิ่มพี่น้อง สูตร
หลังจากที่ผักแล้วก็ตำใส่โคกใส่กันกับมักพริกพี่น้อง
สูตรพ่อเพิ่นเนาะ
ขับมันผักแล้วก็ไปอันนี้โลดแล้วมันสิแข็งเนาะยำตอนกระดูกมันเนาะพี่น้อง อันนี้ไปตำอีก
ตำให้มันนิ่มพอเพิ่นว่า ตำให้กระดูกมันแตกเนาะ
ตำแล้วเพิ่นก็สิมาปรุงเครื่องเนาะพี่น้องก็ตำใส่กันกับบักพริกเนาะ ข้าวคั่วปิวอื่นเนาะ ลาบนกพี่น้อง
ต้มปลาแดก
ใส่น้ำต้มปลาแดกที่เราต้มไว้ลงไปเนาะ ใส่อีกเพื่อใส่ผักหอม มันบ่หลายนกตัวหนึ่งก็ต้องผักหมุนๆพี่น้อง ถ้ามันหลายยังบ่ปิ้งกินซื่อๆเนาะ ของหายากพี่น้อง ก็ต้องลาบต้องแจ่ว สูตรไผสูตรมันพี่น้องเอ้ย ถ้าบางคนเพิ่นก็เฮ็ดแบบแห้งๆก็ได้พี่น้อง แล้วแต่เนาะแล้วแต่บางเทื่อนะเฮาก็บ่เฮ็ดไปสิตลอดไปดอกเทื่อก็แบบแห้ง บ่ได้ดุได้กินดุดอกพี่น้องเอ้ยนานๆได้กินที
ของป่านานๆได้กินที
ตอนนี้ก็แล้วแล้วพี่น้องหน้าตาลาบนกของเฮาก็ได้เนาะก็แบ่งไว้ให้พ่อเพิ่นเนาะในถ้วยนำแหละพี่น้องเอ้ยพ่อเพิ่น ไปงานศพก็เจ้าบ่ทันได้มาเนาะแล้วก็อันนี้สิเป็น ผักกาดผักซีแล้วก็มะแขว้งเนาะกินกับลาบนกนี่แหละพี่น้อง มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อ
มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง กินข้าวนำกันเนาะกินข้าวเที่ยงข้าวบ่ายพี่น้อง
จนสิ 3 โมงเลยพี่น้องเอ้ย
ลาบนก กด เนาะลาบนกกดพี่น้อง กินกับผักกาดผักชีโอ้เข้ากันปานหยังกินกับป่นกับลาบ
พ่อเพิ่นก็ไป บ่ทันได้มาอยู่เนาะเพิ่นมาก็ แบ่งไว้เพิ่นแหละพี่น้อง
ขี้มินหม้อนี่
แม่เพิ่นก็กินข้าวก่อนแล้วเพิ่นก็เลยบ่อยากเนาะ
กินสองคนมื้อนี้ ผักหยังผักกาด
ก็
ใบใหญ่ครับ มันสิเป็นตาหืนครับ
พื้นแห้งเลย อาหารป่านานๆได้กินเถื่อผัด กินข้าวบ่าย 3เลยอีกซ้ำพี่น้อง ทั้งแซ่บค่ะเนาะ ปกติกับของแซ่บอยู่แล้วซะ คนอื่นบ่ได้มาน้ำเลยเนาะ ขึ้นดังหมดรูปต้องก่อน
ข้อยกินบ่ได้ข้อยคำเพิ่นกินบ่ได้ บ่มัก
ขึ้นแฮง
ขมคำเพิ่นน่ะบ่มักนะ
ขึ้นดังอุด
ผักชีผักกาดเอาไปแกงใส่กบใส่เขียดนะเข้ากันคักปานหยังนี่
ลมแห้งแห้งมือพี่น้อง ก็จะมาแย่ไข่มดแดงแทนนี่เขา นกกดฮะก็ที่เคยได้กินนี่แหละ นกกด
ข้อยก็บ่ได้กินหลายปีแล้วนกกด
พวกนกพวกหนูนานได้กินเถื่อพี่น้องมัน หายากเนาะ
มันเริ่มสูญพันธุ์แล้วมันบ่หลายคือแต่เก่านกหนูก็
คนล่าอย่างเงี้ย คำคือว่าเลยพี่น้อง ชาวบ้านนอกของนาเขา แต่ห้ามบุกินคนอื่นก็เอาไปกินคือเก่าเลยเนาะ เป็นอาหารการกิน ชาวบ้านข่อยนะบ่ค่อยมีดอกสบจอนเพิ่น บ่เอามาแต่บ้านก็คือสิบ่ได้กินพี่น้อง ไอ้พวกหนุกอันน้อยๆค่ะไม่อยู่ ล้มอู้อู้ มันสวดสวดหนุก
ลมแห้งเลย ข่าวแล้วพาไปหาคนพักต่อพี่น้อง พักแล้วพากันเมื่อเนาะ
ค่ำไว้ย้ำนี่พี่น้องเอ้ย
ทำไว้
พดพักกะเพื่อสิแล้วเนาะ พดตั้งแต่3 โมงกับ4 โมงกว่าพู้นแล้วพี่น้องก็ค่ำแล้ว ยามหนาวมันมืดไว้ แขวงที่บ่มักบ่ บ่ได้คมนะ บ่แม่นมาแข้งคมนะ แข้งหัวหล่น
แน่โดโดโด
เบิ่งแหน่พี่น้อง มันลดน้ำปับๆมา
ให้เข้ามาใกล้บ่ได้นะ
คันบ่แม่นคนเฮือนเองเลยบ่ได้
เจ้าของหน้าอุตส่าห์เฝ้าไว้ คนอื่นมาหาอย่างมาหาถังเลยพี่น้อง
ยามนี่มันไข่บ่ทันได้บอกได้เบ่งดอกพี่น้องซุมข่อยหาคันบ่ยามนะบ่ได้ถังก็เจ้าก็เริ่มถังแล้วยามนี้แต่ไข่ปลายก็ได้เนาะ ดุยดุยมุมมุมมาแม่ น้ำคักน้ำแหน่พี่น้องเอ้ยถ้าผู้เจ้าบ่ละเอิ้นน้ำบ่ไหลน้ำนี่ มันครบกับเจ้าพู้นแล้วนี่ พูดมอมุมมาแล้ว อย่าล้วนเด้อใกล้เที่ยงนึงก็มาแหย่บักมุมให้ติเนาะมุม ตอนนี้ก็กินข้าวอิ่มแล้วเนาะพี่น้องโอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้ส่ำนี้เนาะขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC สุขุสุคนเด้อที่ติดตามรับชมและให้กำลังใจตลอดมาเนาะพบพ้อกันคลิปหน้าพุ่นแหละพี่น้องของกินเก่าบ่ทันได้เบิดน้องเนาะอิ่มก่อนแล้วพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง